พอออกมาด้านนอกก็จะเป็น เป็นทัศนียภาพที่ร่มรื่นมากนะครับ มีน้ำตก ดอกไม้ค่อนข้างสวย เอาสักหน่อยครับตรงนี้เอาสักหน่อย ดอกไม้สวย อันนี้ของจริงนะครับนี่ของจริงไม่ใช่ไม่ใช่พลาสติกนะครับ ของจริง สวยงาม อันนี้ก็น้ำตกจริงนะครับเนี่ยทำได้สวยมาก ร่มรื่นดีมากตรงนี้ ก็เชิญเพื่อนๆผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลแล้วก็ ชอบการท่องเที่ยวแนวนี้ก็เรียนเชิญได้ที่วัดไกลกังวลนะครับ บนยอดเขาขึ้นมาได้เลย ท่านก็จะตื่นเต้นตั้งแต่ขึ้นมา ปีนเขาแล้วนะครับ ขึ้นมาบนยอดเขาค่อนข้างชันพอสมควร ถ้าเป็นรถเกียร์ออโต้ก็ขับง่าย ถ้าเป็นรถ เกียร์กระปุกก็อยู่ใช้เกียร์สามเกียร์สองนะครับ โดยประมาณใช้ประมาณนี้ เกียร์ต่ำกว่านั้นเครื่องดับ อาจจะไหลได้ บนยอดเขาก็ขึ้นสูงจนจนถึงยอดเขานะครับ แต่วันนี้ไม่พาขึ้นไป ที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจมีทุกจุดนะครับ เย็นสบาย มีทุกจุด ค่อนข้างจะสวยงามเลย ล้อเกวียน ล้อเกวียนนะครับ ชิงช้าสวรรค์ จุดนั่งพักผ่อนหย่อนใจมีทุกจุด สบายใจได้เลยครับมาห่อข้าวมากินข้างบนยังได้เลยนะ แต่ขยะก็ไปทิ้งตามทางขยะนะครับอย่าทิ้งเรี่ยราด เนี่ยนั่งสบายครับเออพักผ่อนหย่อนใจ วันนี้ไม่ค่อยมีคนก็ ทำ อิริยาบถได้สบายสบาย นี่คือทางขึ้นยอดมณฑปนะครับ วันนี้ไม่ขึ้นไปนะครับ ทางขึ้นไปจนถึงยอดเลยนะจนถึงนี่นะ ก็ค่อนข้างชัน ขึ้นไปแล้วก็จะมองเห็น ทิวทัศน์ทัศนียภาพของ บึงฉวากหรือเมือง เบิร์นเดิมบางนางบวช หันคา หรือแม้แต่เนินขามไกลไปจนถึง นู่นเกือบด่านช้างก็สามารถจะมองเห็นได้ ครับ ที่เห็นนั้นคือเขต เขตพัทธสีมาหรือเขตอุโบสถนะครับเขตสังฆกรรม อ่านี่จะเป็น เสาเสมา หินอ่อน หนึ่งเดียวในประเทศ ค่อนข้างหนักมากเลยนะครับตรงนี้ จะพาเข้าไปกราบ พระประธานในอุโบสถ นี่คืออุโบสถ อุโบสถนะครับเป็น โล่งๆไม่มีอะไรพิเศษ ก็สำหรับทำสังฆกรรมจริงๆ เป็นเป็นพระประธานเป็นองค์ที่สวยมาก
สงสัย